อากาศยามเช้านะครับ ที่ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ อันนี้ทางรถไฟสายสุพรรณนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ถ่ายภาพมุมสูงของ ขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ นครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้ขบวน ผ่าน สถานีคลองตะคดอำเภอโพธารามมาแล้วนะครับ กำลังจะผ่าน สถานีนครชุมแล้วก็เข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ส่วนชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ถัดจาก อำเภอบ้านโป่งนะครับ มาทางด้านเหนือนะครับ หนึ่งสถานีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นขบวนด่วนที่ แปดสิบหก ก็ใกล้จะถึง ชุมทางหนองปลาดุกแล้วนะครับ นี่เป็นอากาศยามเช้านะครับ นี่แอดมาทางลัดนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางที่ ชาวบ้าน หรือว่าคนบ้านโป่งทราบดีนะครับ ว่าเป็นทางลัดที่จะมา ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ส่วนทางหลักนะครับ ก็จะลาดยางจนมาถึงสถานีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเช้านะครับ ก่อนที่ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก จะมานะครับ ท้องฟ้าเป็นสีทองเลยครับ ตอนนี้ หกโมงสามสิบกว่านาทีนะครับ นี่ก็เป็นบ้านพักนะครับของพอขอรอด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงสับเปลี่ยนกันนะครับ สับเปลี่ยนเวร ในการทำขบวนนะครับ แล้วก็ นี่สถานีหลังใหม่นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าของ สถานีหลังใหม่นะครับ ที่ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่ก็เป็นร้านข้าวแกงป้าน้อยนะครับ ที่อยู่ใต้ต้น จามจุรี ยักษ์นะครับ ป้าน้อยนี่ตื่นเช้าทุกวันนะครับ เพื่อมาแกง มีพะโล้มีพะแนงนะครับ แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะครับ หลายเมนูเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปติดตามชมขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก กันครับ เดี๋ยวแอดจะขึ้น สะพานเกือกม้านะครับ แล้วก็ไปถ่ายมุมสูงให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ รอติดตามชมนะครับ ตอนนี้ขบวนมาแล้วนะครับ ขบวนด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ วันนี้มีการเปิดให้ใช้จุดตัดทางด้านเหนือของ ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ จุดตัดใหม่นะครับ จุดตัดเก่าวาง รางรถไฟผ่านไปแล้วนะครับ Alsthom สี่หนึ่งศูนย์สามนะครับ พ่วงรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองมาห้าคันเลยนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วิ่งเข้าหาแสงสีทองนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนที่แปดสิบหกนะครับนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ